สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับเน้นติดต่อทางไลน์นะครับ ไลน์ ID 0954124443 แล้วก็ saranrom888 นะครับผมขึ้นตัวหนังสือไว้ให้จนจบคลิปนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับก็ขอแจ้งนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ติดต่อทางไลน์แล้วก็ส่งรูปมานะครับผมจะทยอยตอบกลับนะครับไม่ใช่ว่าส่งมาแล้วจะตอบกลับทันทีเลยนะครับก็คือจะทยอยตอบกลับทุกๆท่านนะครับผมก็มีงานส่วนอื่นด้วยนะครับแต่ก็ เน้นตอบกลับอย่างแน่นอนนะครับก็ตามลำดับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเหรียญ3ชนิดนะครับ10 บาท5 บาท1 บาทนะครับก็ เป็นเหรียญที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับแล้วก็ <coughs> จะพยายามเน้นรับซื้อให้มากขึ้นนะครับใครมีก็ส่งมาขายได้นะครับคือเหรียญ3เนี่ย3รุ่นที่ผมจะบอกเนี่ย คือผมจะเริ่มเก็บแล้วนะครับ ผมจะเริ่มเก็บอาจจะแบ่งปันน้อยลงแต่ก็คือก็ยังมีแบ่งปันก็คือขายให้กับสมาชิกนักสะสมบ้างนะครับแต่ก็คือ ผมอยากจะเก็บให้เพิ่มมากขึ้นนะครับก็คืออนาคตมันค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ <coughs> ใครที่ยังไม่รู้ก็มาดูได้นะครับเก็บไปพร้อมๆกับผมก็ได้นะครับเก็บตามผมก็ได้ว่างั้นเถอะนะครับก็คือ ถ้าเจอก็อย่าเอาไปใช้นะครับถ้ายังไม่เจอก็พยายามหาให้เจอนะครับคือเหรียญพวกเนี้ย ผมว่าอนาคตดีนะครับ ไม่ต้องถึงอนาคตวันนี้ก็ขายได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูที่เหรียญแรกนะครับเหรียญ1บาทนะครับเดี๋ยวไปกันเร็วๆเลยนะครับเหรียญ1บาทนะครับที่ต้องการนะครับคือปี29นะครับ ช่อฟ้ายาวนะครับไม่ใช่ช่อฟ้าสั้นนะครับคลิปนี้ <coughs> เน้นรับซื้อนะครับ สุดของรุ่นเลยนะครับที่สุดของรุ่นแต่ละรุ่นเลยนะครับ มาดูกันนะครับเนี่ย เหรียญ1บาทปี29นะครับผมซื้อเหรียญละ500นะครับ <coughs> เริ่มต้นนะครับถ้าสวยๆก็ได้ราคาขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าราคาในกลุ่มซื้อขายวันนี้ที่เห็นขายกันนะครับก็อยู่ที่650ถึง700นะครับ ปี29นะครับราคามันก็จะทรงๆอยู่ประมาณนี้นะครับ600 700 800นะครับอันนี้คือราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับ ผมรับซื้อเริ่มต้นที่500บาทนะครับตีขั้นต่ำไว้ก่อนนะครับ ดูที่ปีพศปี29ปี29เสร็จแล้วดูที่ช่อฟ้า ถ้าเป็นช่อฟ้ายาวคือใช่ตรงสเปคที่ผมรับซื้อนะครับแต่ว่าจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ <coughs> ถ้าเป็นปี29เหมือนกันแต่ว่าเป็นช่อฟ้าสั้นอ่ะคือราคาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในกลุ่มซื้อขายก็จะอยู่ที่250ถึง300สภาพผ่านการใช้งานนะครับผมขายออกก็ตอนนี้ขายออก250 260เองนะครับ ปี29ถ้าเป็นช่อสั้นอ่ะผมซื้อ200นะครับกำไรไม่เยอะนะครับลองดูหลายๆที่ก็ได้นะครับว่าเขาขายกันเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในกลุ่มซื้อขายจะค่อนข้างจะเห็นจะรู้นะครับถ้าอยู่ในกลุ่มซื้อขายแล้วก็ซื้อขายในกลุ่มด้วยนะครับก็จะรู้ว่า มันใกล้ความจริงนะครับที่ผมมานำเสนอ ให้ได้รับชมกันนะครับข้อมูลที่ผมมานำเสนอนะครับ อันนี้ช่อสั้นนะครับช่อสั้น200แต่ว่าที่ต้องการมากก็คือ ช่อฟ้ายาวนะครับดูที่ปีนะครับ ปี29แล้วก็ดูที่ช่อฟ้านะครับเนี่ยแค่เนี้ย เริ่มต้นที่500บาทนะครับตีขั้นต่ำไว้ก่อน500นะครับ เนี่ย29แล้วก็ช่อฟ้าจะยาวนะครับเป็นเหรียญ1บาทซีรีส์เก่านะครับน้ำหนัก 3.4 กรัม เป็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่9 เป็นในรูปแบบพระเศียรเล็กนะครับ ถ้าเป็น เนี่ย อันนี้คือเป็นพระเศียรใหญ่ก็คือเป็นซีรีส์ใหม่นะครับ29จะเป็นพระเศียรเล็กนะครับนี่นะครับ1เหรียญนะครับผ่านไปนะครับเหรียญ10บาทที่ผมเน้นรับซื้อนะครับ10บาทเหรียญนี้พศนี้ก็เป็นที่สุดของรุ่นเหมือนกันนะครับแต่ว่า เป็นของรุ่นที่ยังไง สามารถ มีโอกาสพบเจอได้ในระบบหมุนเวียนนะครับ10บาทปี31นะครับเพราะว่าปี33มันก็คือที่สุดของรุ่นตัวจริงอยู่แล้วแต่คือว่าโอกาสพบเจอมันน้อยนะครับผมก็เลย ไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่ปี33นะครับผลิตมาแค่100เหรียญนะครับเจอในประเทศที่เห็น มีการโชว์กันอยู่ก็ไม่กี่เหรียญนะครับไม่ถึง5เหรียญนะครับที่เห็นในกลุ่มซื้อขายที่มีโพสต์โชว์กันนะครับแต่ว่าสำหรับเศรษฐีบางท่านที่เก็บไว้เขาก็ไม่ค่อยเอาเหรียญของเขาออกมาโชว์นะครับอันนั้นเราก็ไม่รู้ว่า เขามีเหรียญที่พบอยู่ในประเทศมันมีกี่เหรียญนะครับมันต้องมีอยู่แล้วนะครับคือ คนมีตังค์คือเศรษฐีเขาเก็บไว้แต่คือเขาจะไม่เอาออกมาโชว์นะครับก็คืออีกส่วนหนึ่ง ก็ยังมีอยู่ปี33แต่ก็คือระบุไม่ได้นะครับว่ามันเหลืออยู่กี่เหรียญแล้วก็มีอยู่ที่กรมธนารักษ์ด้วยนะครับนี่นะครับก็เลยปี33ผมไม่ค่อยได้พูดถึงนะครับเพราะมันไกลตัวเกินไปนะครับ จะพูดถึงบ่อยก็คือปี31นะครับเพราะว่า เป็นอันดับ2รองจากปี33แล้วก็ราคาก็โอเคนะครับช่วงนี้ เหรียญ10บาทปี31จะราคาดีค่อนข้างจะดีกว่าเหรียญชนิดอื่นๆนะครับเหรียญ5บาทปี46ก็ ซื้อขายในกลุ่มก็อยู่ที่500นะครับ500 500นิดๆนะครับปี31เนี่ยจะมีราคาขยับขึ้นมาสักนิดหน่อยนะครับก็คือ ในบรรดาเหรียญอะ เหรียญหมุนเวียน10บาท5บาท2บาท1บาทนะครับเนี่ยช่อฟ้ายาวอะราคายังลงมาเลยนะครับเนี่ย เมื่อก่อนในกลุ่มซื้อขายมี 800-900 นะครับ ก่อนหน้านี้ขายกัน 800-900 แต่ว่าตอนเนี้ย ขายอยู่ที่ วันเนี้ยที่ผมดูอยู่อะเมื่อเช้าอะวันที่4อะ700รวมส่งนะครับ750รวมส่งก็ตีว่าสัก เหรียญหนึ่งขายกัน700นะครับราคาก็ ก็ไม่สูงนะครับก็เห็นโพสต์ขายอยู่แล้วก็มีคนซื้อขายไปแล้วนะครับ แล้วก็เหรียญ10ปี41เหมือนที่ผมบอกนะครับช่วงนี้ณวันเนี้ยณวันที่4กันยายน2565นะครับราคาจะดีหน่อยช่วงนี้นะครับเหรียญ10บาทปี31ถ้าใครอยู่ในกลุ่มซื้อขายจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงของเหรียญแต่ละชนิดนะครับถ้าใครอยู่นะครับคือผมก็อยู่ในกลุ่มซื้อขายผมก็มองดูอยู่นะครับสอดส่องหาซื้อเหรียญถ้าใครอยู่ในกลุ่มซื้อขายอ่ะแล้วดูคลิปของผมด้วยอ่ะ ก็จะเห็นว่ามันสอดคล้องกันกับที่ผมพูดผมคือเน้นเอาความจริงออกมานะครับไม่ใช่ว่า เอาโพสต์ของคนเอาโพสต์แค่บางโพสต์เอามาทำคลิปไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือการโพสต์ในกลุ่มซื้อขายอ่ะ ใครจะโพสต์เท่าไหร่ก็ได้เหมือนสมมุติว่ามีคนไปโพสต์ว่าขายเหรียญ10บาทปี31ในราคาเหรียญละ 1,700 บาท ผมก็สามารถโพสต์ในกลุ่มได้เพื่อนๆก็สามารถไปโพสต์ได้แล้วก็หยิบหัวข้อโพสต์ตรงนั้นนะเอามาทำคลิปหรืออะไรอันนั้นก็ได้แต่เนื้อหาความเป็นจริงก็คือ ราคา 1,700 อ่ะขายได้ไหม นะครับสูงสุดตอนนี้นะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานผมว่า น่าจะอยู่ที่ 1,500 นะครับที่ผมเห็นอยู่นะครับเนี่ย สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับก็ลองดูนะครับ ดูคลิปแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูด้วยนะครับว่า มันเป็นจริงไหมไม่ใช่ว่าเหมือนผมอะสมมติยกตัวอย่างผมมาพูดอะไรก็เชื่อหมดอันนั้นก็คือยังไม่ถูกต้องนะครับเราต้องหาความรู้เพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ก็คือคอนเซปต์ของผมอะผมเน้นอะไรที่มันแบบ ตรงกับกลุ่มซื้อขายอยู่แล้วนะครับไม่เน้นทำอะไรเว่อร์ๆนะครับการรับซื้อของผมก็คือไม่ได้รับซื้อเว่อร์ๆจนเกินไปนะครับ <laughs> ก็เหรียญ10 บาทปี31 นะครับ อันนี้ก็รับซื้อนะครับถ้าสภาพเนี้ยไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ผมซื้อได้ถึง 1,200 นะครับก่อนหน้านี้ผมซื้อ 1,000 1,100 นะครับเนี่ยแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเป็นสภาพนี้ไม่ผ่านการใช้งานผม ตั้งราคาขั้นต่ำไว้ก่อนอยู่ที่ 1,000 นะครับอันนี้คือตั้งราคาขั้นต่ำนะครับแต่ก็คือ 1,000 1,100 1,200 อันนั้นก็มาคุยกันนะครับแต่คือตั้งขั้นต่ำให้จำง่ายๆนะครับ 1,000 บาทนะครับปี31นะครับเนี่ย คือผมอยากจะเก็บแล้วก็อีกเหรียญนึงนะครับที่อยากจะเก็บแต่ว่ายังไม่เคยมีใครส่งมาขายเลยนะครับเหรียญ5ปี46แต่ว่าไม่ใช่บล็อกธรรมดานะครับ เหรียญ5ปี46เหรียญนี้นะครับผมตีราคาขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับคือรับซื้อเข้านะครับ แล้วแต่สภาพนะครับสภาพสวยก็ 1,100 1,200 1,300 1,400 1,500 แล้วแต่นะครับ นี่นะครับ สังเกตบล็อกแผงสังเกตยังไง ส่วนใหญ่ที่ส่งมาจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นบล็อกหมุนเวียน แล้วก็มีเส้นกระเบื้องหน้าบอเห็นไหมครับ เส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้เดี๋ยวเอาเหรียญไม่สวยดีกว่าจะได้มองชัดๆ เนี่ยเห็นไหมครับ มีเส้นกระเบื้องตัดผ่านนะครับ <coughs> มีเส้นกระเบื้องตัดผ่านมีเส้นกระเบื้องตัดผ่าน เนี่ย มีเส้นกระเบื้องตัดผ่านนะครับอันนี้คือบล็อกธรรมดานะครับซื้ออยู่เหรียญละ400นะครับแต่ว่าถ้าเป็นบล็อกนี้ <coughs> เป็นบล็อกแผงนะครับไม่มีเส้นกระเบื้องตัดผ่านหน้าบอใบไม้นะครับมีหลายจุดให้สังเกตนะครับมีหลายจุดให้สังเกตนะครับอย่าเอาบล็อกธรรมดาไปเจียแต่งนะครับ เพราะว่ามันมีจุดสังเกตได้หลายจุดนะครับไม่ใช่สังเกตแค่เส้นกระเบื้องนะครับ เนี่ย มันหลายจุดเลยแต่ผมขอไม่บอกดีกว่านะครับเผื่อไว้เป็นจุดป้องกันนะครับจุดตายในการดูเหรียญนะครับมันมีหลายจุดนะครับเนี่ย ทั่วทั้งเหรียญเลยนะครับเพราะว่าอะไร เหรียญแต่ละบล็อกมันไม่เหมือนกันนะครับตำหนิอะไรมันก็ไม่เหมือนกันนะครับจุดสังเกต ความแตกต่างมันมีนะครับก็ ใครมีบล็อกธรรมดาอย่าเอาไปแต่งเป็นบล็อกแผงเลยนะครับเพราะว่าจะเสียราคาเปล่าๆนะครับ <coughs> แทนที่จะขายได้400อาจจะขายได้300นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือ สังเกตตรงนี้นะครับดูก่อนนะครับไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบออันนี้ซื้อเข้าเริ่มต้นเหรียญละ1,000 บาทนะครับ เริ่มต้นนะครับเหรียญละ1,000 บาทนะ ไม่ใช่ว่า1,000 บาททุกเหรียญนะครับ เริ่มต้นเหรียญละ1,000นะครับราคาขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของเหรียญด้วยนะครับ นี่นะครับปี46ก็ ยังไม่เคยมีใครส่งมาขายนะครับอันนี้ก็คืออยากได้อยากเก็บนะครับเหรียญนี้ คือเป็นชุดที่ผมเก็บนะครับผมก็เก็บตอนนี้พยายามเก็บอยู่นะครับเหรียญ เหมือนปี31ก็เริ่มเก็บใหม่อีกรอบนึงนะครับ <coughs> เนี่ยตอนนี้ก็ได้3เหรียญแล้วเก็บทุกสภาพนะครับถ้าใครมีก็ส่งมาขายได้ผมอยากซื้อนะครับปี31 <coughs> ปี46ปี46ผมมีบล็อกแผง1เหรียญนะครับแล้วก็เนี่ยเป็นบล็อกธรรมดานะครับเป็นบล็อกหมุนเวียนก็ได้มาเรื่อยๆนะครับก็พยายามเก็บอยู่นะครับช่องผมเน้นรับซื้อเหรียญที่มีโอกาสพบเจอได้จริงๆนะครับ ช่อยาวก็ เนี่ยตอนนี้ช่อยาวเพิ่งเริ่มเก็บใหม่มี2เหรียญนะครับก็ เหรียญที่ผมมาทำในคลิปนี้คือเป็นเหรียญที่ผมต้องการเน้นจะเก็บสะสมนะครับแล้วก็ถ้ามีเยอะๆผมก็จะได้แบ่งปันให้กับ FC ด้วยนะครับ นี่นะครับก็ ตีขั้นต่ำนะครับง่ายๆนะครับ 1,000 1,500 เนี่ย16 บาทขายได้ 1,500 1,500 เอ้ยขออภัยครับ 2,500 นะครับ 1,000 อันนี้ตีขั้นต่ำนะครับ 1,000 2,000 2,500 นะครับ 2,500 บาท <coughs> ถ้าสวยๆ ได้ถึง 3,000 นะครับเนี่ย15 บาท16 บาทเนี่ย10 15 16 แค่เนี้ยนะครับ ไม่ต่ำกว่า 2,500 บาทแน่นอนนะครับถ้าใครมีแบบนี้สภาพนี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยบล็อกแผงนะครับอันนี้บล็อกแผงนะครับไม่ใช่บล็อกธรรมดานะครับ แล้วก็ปี31ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ปี29ขอสภาพกลางๆสักนิดก็ได้นะครับไม่ต้องสวยมากนะครับเนี่ย แบบเนี้ยไม่ต่ำกว่า 2,500 บาทนะครับ16 บาท ผมรับซื้อ 2,500 บาทนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมาพูดคุยมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้นะครับได้รับชมกันนะครับใครบางคนที่ยังไม่รู้ก็ <coughs> ลองศึกษาดูนะครับเหรียญพวกนี้ขายได้จริงนะครับผมซื้อเข้าทุกวัน ซื้อจริงนะครับช่องผมซื้อจริงติดต่อได้นะครับแต่ว่าอาจจะตอบไลน์ช้า ติดต่อได้แน่นอนนะครับแล้วก็คลิปที่ผมทำก็คือผมเน้นรับซื้อเหรียญ ที่มีโอกาสพบเจอได้จริงๆนะครับก็คือเหรียญหมุนเวียนที่เขาผลิตออกมาใช้จริงๆนะครับไม่ใช่เหรียญในตำนานที่หายากนะครับปีหนึ่ง อาจจะไม่เจอเลยก็ได้สักเหรียญหนึ่งแต่ถ้าท่านหาพวกนี้ลองส่งมาขายดูนะครับปีหนึ่งอาจจะขายได้สัก 7-8 ครั้งนะครับอันนั้นคือกำไรแน่นอนนะครับ ก็ลองคิดดูนะครับว่า เป็นแนวทางในการเล่นนะครับเหรียญหายาก ก็หาได้นะครับเผื่อฟลุกเจอนะครับก็ได้ราคานะครับแต่ก็คือแบบเนี้ย มันเจอง่ายกว่านะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาพูดคุยทักทายกันนะครับเจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อนสวัสดีครับ